ตรงนี้ก็ไม่ใช่อื่นไกลอะไร พวกเราเคยเกิดมาร่วมภพร่วมชาติ เคยสร้างสรรค์คุณงามความดีร่วมกันมา อยู่ไกลกันสุดขอบฟ้า ทะยานเยื่อยองถึง อากาศกว้างสุดขอบจักรวาล เมธานีสุดสัวตาเต็มเยี่ยม เหมยเหมยหงห้วยห้ำโลกลุ่มผายโผดให้ พอดินซื่นซุ่มอื่น พระพุทธเจ้าเราพระอรหันต์ได้ปรินิพพานจากพวกเราไปนานแล้ว เปรียบสมัยพุทธกาลก็คงจะเหมือนหน้าฝน ที่ตกมาล้นหลั่งพื้นพสุธา แผ่นดินเปียกชุ่มโชกน้ำเอ่อไหลนอง พอมาถึงปัจจุบันนี้ล่วงกาลผ่านเวลามา 2,000 เกือบ 3,000 ปี ท่านผู้มีพระคุณอันเลิศหาประมาณมิได้ก็จากพวกเราไป เหมือนกับฝนห่าใหญ่ที่เจิ่งนองท้องทุ่งพื้นพสุธาได้เหือดแห้งแตกระแหงไปแล้ว อาต